น้อง มาเบิ่งบาด ตัวนี้เฮ็ดจนเมื่อยแล้วนี่ ไหม้ครับ คุมเฮ็ดอยู่นั่น ไหม้อยู่ ขาดอยู่สามสี่เส้น คุมต่อต่อไปต่อมา ไหม้บ่ได้ซ้ำ แตกตู้ เปลี่ยนขั้วลวดใหม่ เปลี่ยนใหม่ ใส่ใหม่เลย กำลังสิประกอบ มาเบิ่งกันว่า ประกอบแล้วแล้วมันเป็นจั่งใด กำลังประกอบแล้วครับ บาดนี้เมื่อยแล้ว ไหวแล้ว ประกอบแล้วครับบาด เอา ยับไปพุ้น ยับไปพุ้นหน่อย เออ นี่ นี่ ยับประกอบก่อน เมื่อยแล้วพี่น้อง แต่มาบ่ แต่ผัดมา แต่มาบ่ได้เซาเลย ประกอบนี่อยู่ซี่ล่ะครับ คุมเฮ็ดนี่ เพิ่นสิเอา เพิ่นบ่มีเนาะ มันฮ้อน ลูกค้าเขาฮ้อน เบิ่งให้เด้อ ว่าซั่น ซุมเฮ็ดแล้วเขาเจ้า มันก็มาซื้อไป เดี๋ยวต้องใส่หมวก ใส่ไฟกันบ่เห็นหุ่ง นี่เริ่มบ่เห็นหุ่งเลย เริ่มบ่เห็นหุ่งแล้ว ใส่ไฟเลยซุมนี้ นี่เป็นข้างหลัง ได้แล้ว บ่มีไฟนี่ก็จบเลย เออ น้อย นี่แหละครับ ตัวสายนี่มันสิสายแบบ คันมันยี่ห้อเดียวกัน มันเบิ่งบ่ยากครับ สายมันสีเดียวกัน ส่วนมาก ฮาตารินี่เป็นสีขาว ไฟ สายไฟเขา แต่ว่าอันนี้ นี่บ่รู้ยี่ห้อหยัง เบิ่งยี่ห้อ ยี่ห้อหยัง แต่ว่า โบร บีคอล แม่นบ่แม่น แต่ว่าอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ BCOL BCOL นี่นะครับพี่น้อง ที่สร้าง ตะกี้มันก็บ่เซิงกับนั่นหรอก พ่อใหญ่ตะกี้ พ่อใหญ่มันเป็นพวก บ่แม่นนั่นอีหลี แต่เรียนมาอยู่อิเล็กทริกอยู่ แต่ว่าเวลาไป ตอนไปเฮ็ดงานนี่ ตอนไปเฮ็ดงานพ่อใหญ่อยู่แผนกประกอบ อยู่แผนกประกอบฮาตาริ สมัยนั้น บริษัทประกอบ ประกอบแล้วก็ซ่อมบำรุงนี่แหละ แต่ว่าก็บ่ถึงกับนั้น ต่อมาอายุหลายแล้วก็เลยเกษียณออกมา มาเฮ็ดเองบัดนี้ แม่บ้านเขามาขายของขายหยังนะหั่นน่ะ เลยพากันออกมาอยู่บ้าน แม่บ้านขายกาแฟ พาแม่บ้านออกมาขายกาแฟน่ะ เลยออกมาอยู่บ้านเฮา เลยมาเฮ็ด โอ้ 3 นาทีกว่าแล้วพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับพี่น้อง